สวัสดีครับทุกคนครับผมถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมสำหรับเรื่องยางติดรถของเจ้าเอ่อ All New Honda H R V E H E V นะครับผมว่ามันรู้สึกยังไงนะครับผมบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยยางมันยางที่ติดรถ Honda Hrv eHev เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะบอบบางเกินไปอะไรเงี้ยครับผมนะชนขอบนิดนึงหรืออะไรนิดโดนใดตามนิดนึงมันก็แตกหรือว่าระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจากประสบการณ์ของผมเองนะก็ยังไม่เคยเจออย่างนั้นนะครับผมนะแต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมนะผมคิดว่าถ้า ถ้าเราเอาล้อรถยนต์เนี่ยไปเหยียบตะปูเนี่ยครับผมผมว่าไม่ว่าล้ออะไรมันก็เสียบเข้าไปหมดอ่ะเนาะ เออนะครับทุกคนครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่เรื่องการเอ่อหลายๆคนเขาบอกว่าเอาล้อไปเบียดขอบหรือว่าเบียดอะไรก็ตามนะครับผมแล้วมันแบบดูบอบบางเนี่ยยังยังไม่เคยลองนะครับผมแล้วก็แล้วก็ไม่พยายามจะลองด้วย <laughs> บอกไว้ก่อนเออก็ไม่พยายามจะลองนะครับผมวันนี้เราลองมาดูแล้วกันนะว่าเออเขาให้ยางอะไรมาแล้วก็ผมรู้สึกยังไงกับกับยางตัวนี้นะครับผมนะอ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผมนี่นะครับนี่คือยางติดรถที่เอ่อไซส์ของยางตัวนี้ผมเข้าใจว่ามันหาที่ร้านอื่นไม่ได้นะครับผมทุกคนครับผมนะคืออันนี้แม็กผมไม่เปลี่ยนนะไม่ต้องไปไปสนใจนะครับผมเอาเฉพาะยางนะยางของ Honda Hrv eHev เดี๋ยวผมผมไปข้างนู้นดีกว่าเพราะว่าข้างนี้เดี๋ยวรถสวนมาแล้วมันจะจะลำบากนะครับผมจะอันตรายนะครับผมนะโอเคผมไปข้างนี้แล้วกันข้างนี้ได้ไหมวะข้างนี้ก็ชิดบ้านเกินไปอีกทุกคน <laughs> อ่ะโอเคตรงนี้แล้วกันอืมยางติดรถของ All New Honda H R V E H E V นะครับผมก็คือ Bridgestone นะครับผมนี่ Bridgestone ซีรีส์รุ่นนี้ก็คือ Bridgestone Alenza ครับนี่ครับนี่นะครับผม Bridgestone Alenza น่าจะศูนย์ศูนย์หนึ่งนะแต่ต้องบอกว่าไซส์ของยางติดรถของ Honda Hrv เนี่ยมันจะหาที่อื่นไม่ได้หรือหาที่อื่นยากลำบากเหลือเกินทุกคนเพราะว่าไซส์ของยางที่ติดรถเนี่ยตรงนี้นะครับผมมันคือสองสองห้า ห้าสิบขอบสิบแปดนะครับผมอันนี้คือ อาร์ เอส นะเนี่ยครับสองสองห้า ห้าสิบขอบสิบแปดซึ่งซึ่งค่อนข้างหายากอยู่พอสมควรทุกคนเออหรือไม่มีเลยก็ก็ว่าได้ไม่แน่ใจอาจจะ Bridgestone อาจจะผลิตให้กับ Honda อันเดียวไซส์นี้ไซส์เดียวผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเป็นไซส์อื่น Bridgestone Alenza เริ่มจะมีเข้ามาแล้วนะครับนะซึ่งผมค่อนข้างที่จะ ประทับใจอยู่พอสมควรนะ ถ้า ถ้าดูตามเขาเรียกอะไร ดอกยางนะ ดอกยางนะ แล้วก็เนื้อยาง เนื้อยางตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันเป็นมันบางหรือบอบบางแค่ไหนอะไรยังไงนะ แต่ผมว่าความรู้สึกของผมอะมัน มันค่อนข้างรีดน้ำได้ดีอยู่พอสมควร สมควรเลยแหละวันนี้ เอ่อ ขับถนนลื่นมา ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าด้วยนะครับผม อ่ะ ผมให้ดูดอกยางตรงนี้ครับ นี่ นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับ ดอกยางตรงนี้ครับ นะ ค่อนข้าง ค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยครับทุกคนสำหรับยางติดรถนะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองแล้วกันทุกคน ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะ อ่ะ โอเค มาดู ความรู้สึก ต้องบอกว่า ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเรื่อง หลายๆเรื่องนะ หลายๆอย่างแล้วกันนะ ผม ผมค่อนข้างจะ ชอบ Bridgestone เป็นพิเศษอยู่แล้วทุกคน เออ Bridgestone นี่ถือว่า โอเค รถ รถคันเก่าผมใช้ Bridgestone อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่ง ต้องบอกตรงๆว่า คนละรูปแบบกับเจ้า Alenza ตัวนี้เลยนะครับผมนะ เพราะว่า ศูนย์ศูนย์สี่ อ่ะ มันเป็นยางสายสปอร์ต สายซิ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นความ ความรู้สึก ความรู้สึกของรถคันเก่าของผมอะที่ ที่ขับอยู่อ่ะ มันจะแบบ สายซิ่ง สายมุด สายอะไรแบบว่า โอ้โห แบบค่อน ค่อนข้างที่แบบ แข็ง แข็ง ต้องบอกเลยว่าแข็ง แต่พอมาเจ้า Hrv คันนี้ทุกคน มัน เขาเรียกอะไร มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทุกคน เออ เพราะว่าเจ้า Alenza อันเนี้ย พอเราขับอยู่บนถนนนะ บอกเลยว่าโคตรนุ่ม นุ่มมาก นุ่มมาก อันนี้ไม่ได้ชมนะ คือ คือมันเป็นความรู้สึกจริงๆ ไม่ได้ชม มันนุ่มแบบว่าแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าความนุ่มของแต่ละคนมันนุ่มขนาดไหน แต่สำหรับผมอะ ผมขับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ มานะ มันเป็น มัน มันเป็นยางสายสปอร์ต ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแข็งมากทุกคน เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่า คือผมไม่ใช่อะไรนะ ผมจะหาที่วาง ที่ ที่ ที่วางกล้อง <laughs> เออ คือ มันค่อนข้างที่จะแบบ นุ่มมากๆ แล้วก็เวลาเราขึ้นสะพานแล้วโช้คมันทำงานอะนะ มันจะแบบ เด้งนิดนึงแล้วก็แบบ อาจจะยั่วไปหน่อย อาจจะยั่วไปหน่อยนะ เวลาแบบเด้งแบบจังหวะขึ้นคอสะพานอะไรเงี้ย เด้งปุ๊บแล้วยั่วนิดนึง แต่แบบ แรงกระแทกของโช้คนะ แล้วก็บวกกับตัวยางที่นุ่ม ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบนะ ซึ่งอาจจะนิ่มไปไปด้วยซ้ำ แต่ผมรู้สึกว่า แก่แล้วเนอะ เออ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสบายอยู่พอสมควรสำหรับ สำหรับเจ้า เอ่อ Alenza ตัวนี้ที่ติดมากับรถ Honda Hrv อันเนี้ยนะ ค่อนข้างที่จะสบายอยู่พอสมควร เรื่องการ การขับขี่ การขับขี่ ปัดซ้ายมุดขวา ปัดซ้ายมุดขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็ผอมพอมีอยู่บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะ ไม่มีปัญหาอะไร เออ แบบปึ๊ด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 แบบโหแบบได้ได้สบาย แล้วก็แบบดูไม่โยนด้วย ความความรู้สึกของผมคือแบบมันไม่ได้โยนอะไรมากมายก่ายกองอะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกคนครับผมนะ สิ่งที่จะติเหรอ ผมว่าเสียงยางแล้วกัน เสียงยาง เสียงถนนแล้วกัน เสียงเสียงถนนเข้ามาจากใต้พื้นรถอะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรสำหรับสำสำหรับเจ้า Alenza ตัวนี้นะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ยางหรือว่ามันเป็นที่โครงสร้างของของพื้นรถนะ อันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อน ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถอะไรมากนัก เพียงแต่เพียงแต่ผมเอามาแชร์ให้ฟังความรู้สึกส่วนตัวที่ผมเจอมาแล้วกันนะว่า เออมันยาง Alenza ที่ติดรถมากับเจ้า Honda Hrv คันนี้ ผมรู้สึกอย่างไรนะครับผมนะ เรื่องอะไรอีก เรื่องเรื่องความนุ่มเจ๋งมาก เรื่องความยวบอาจจะมีแต่ผมชอบแบบยวบๆไง คือแบบมันมันรู้สึกแบบมันซอฟต์มากทุกคน เออ ก็เลยคิดว่าแม่งเป็นยางที่ดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วมันก็โอเค มันคือยางเกรดสูงสุดของของของ เอส ยู วี อยู่แล้วของ Bridgestone นะครับผมนะที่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 ใส่ เอส ยู วี เนี่ยนะครับผม ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยก็หาข้อมูลอยู่พอสมควรเหมือนกันว่าเฮ้ยยางมันจะบอบบางอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเงี้ยครับก็ไม่รู้เพราะยังไม่รู้เพราะว่าก็ยังไม่ชนอะไร เพราะว่าก็พยายามแบบว่าแบบขับระวังระวังไม่ได้เบียดไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมนะ แต่ก็ก็ลองดูตอนแรกดู Michelin Pilot Sport ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับผม แต่ก็ราคายังแรงอยู่เลยอ่ะเออก็เลยยังยังไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะ ก็เลยอ่ะใช้ใช้ไปก่อนเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนทีเดียวเลยแล้วกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม สี่หมื่นห้าหมื่นโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้จะบอกว่าโคตรนุ่มชอบชอบชอบนะครับผมชอบชอบมากสำหรับยางติดรถคันนี้นะครับผมเนี่ยเอาอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือ Bridgestone ครับนะ Bridgestone ซึ่งผมไว้ใจอยู่แล้วทำไมผมต้องบอกว่าผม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 ชอบความทนทานของดอกยางของ Bridgestone แล้วกัน อันนี้ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวล้วนๆ ผมเคยใช้มาหลายยี่ห้ออยู่พอสมควร แต่รู้สึกว่า Bridgestone อ่ะผมผมชอบที่สุดคือดอกยางมันค่อนข้างทนทานอยู่พอสมควรครับผมเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ละกันรีวิวคร่าวๆนะครับผมนะสำหรับเจ้า Bridgestone Alenza ยางติดรถยนต์ Honda Hrv eHev ประมาณนี้ครับผม